สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แขกรับเชิญพิเศษครับนี่คือน้องเพลงแห่งช่อง PBSupercar นะครับ
ครับ
เราจะมาคุยกันเรื่องรวมฮิต Lamborghini Aventador ครับ ดูกันเลยว่า Aventador เนี่ยตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร รถรุ่นแรกนะครับที่ถือว่าเป็นคุณปู่ของ Aventador นะครับก็คือรุ่น Miura ครับซึ่ง Miura เป็นรถเครื่องวางกลางลำ V12 นะครับแบบแรกที่ทำชื่อเสียงให้กับ Lamborghini เป็นอย่างมากเลยนะครับ Miura ถูกผลิตในปี 1966 ถึง 1973 ครับและถูกผลิตออกไปทั้งหมด 764 คันครับ ต่อมาในปี 1974 ถึง 1990 ครับ ทาง Lamborghini ก็ได้ผลิตรถที่เปลี่ยนโลกอีกครั้งนะครับ นั่นคือรุ่น Countach ครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ถูกผลิตออกมาทั้งหมด 1,983 คันครับสำหรับรุ่น Countach นี้ครับ เป็นต้นกำเนิดของประตูแบบ Scissor Door ครับ หรือประตูแบบกรรไกรฮะที่จะสงวนไว้สำหรับ Lamborghini รุ่นใหญ่สุดเครื่องยนต์ V12 เท่านั้นนะครับ ต่อมาในปี 1990 ถึง 2001 ครับ ทางบริษัทก็ได้ผลิตรถรุ่น Diablo ครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ผลิตออกมาทั้งหมด 2,884 คันครับ ต่อมาในปี 2001 ถึง 2010 ทางบริษัทก็ได้ผลิตรุ่น Murcielago ซึ่งผลิตออกมาทั้งหมด 4,099 คัน ต่อมาในปี 2007 ถึง 2009 นะครับ ทางบริษัทก็ได้ผลิตรถรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Reventon โดยทางบริษัทได้นำเอารุ่น Murcielago ครับมาดัดแปลงเส้นสายนะครับให้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งดูทรงแล้วนะครับ ก็คงจะบอกเป็นในว่านี่คือรถ V12 รุ่นใหม่ที่จะออกตามมานั่นเองครับ ซึ่งในที่สุดในปี 2011 Lamborghini ก็ได้ออกรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนั่นคือเจ้า Aventador ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่นั่นเองครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นรถที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่หมดจากศูนย์เลยนะครับ ซึ่งจะไม่มีเค้าโครงของรุ่นเก่าอย่าง Murcielago เลยครับ ทั้งเทคโนโลยีต่างๆ โครงสร้างตัวถังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque นะครับ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของ Lamborghini นะครับที่ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับ รวมทั้งช่วงล่างครับเป็นแบบ Push Rod ครับ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ใช้ในรถแข่ง Formula 1 นั่นเอง นับว่า Aventador เป็นรถที่ปฏิวัติวงการซุปเปอร์คาร์อย่างแท้จริงในยุคนั้น เปิดตัวครั้งแรกเป็นแบบคูเป้นะครับ LP 700-4 ในปี 2011 ถึง 2016 ครับ มาด้วย LP 700-4 Roadster ครับ ในปี 2013 ถึง 2016 ครับ ต่อมาเป็นรุ่นพิเศษครับ LP 720-4 ครับ รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีของบริษัท ซึ่งจะผลิตในรุ่นคูเป้ 100 คันครับ และรุ่น Roadster อีก 100 คันครับ ถัดมาเป็นรุ่น LP 750-4 Super Veloce ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า SV ครับ ในปี 2015 ถึง 2017 ครับ ซึ่งจำนวนผลิตเพียง 600 คันครับ โอเคครับ ได้ดูไปแล้ว
ใช่ครับ
ดังทุกรุ่น
สดๆครับ
สดทุกรุ่นนะครับ
ครับ
หยุดที่ตรงนี้หน่อย คือพี่มีโอกาสได้ไปทดสอบ ตอนเปิดตัวเลยนะ
ในสนามเลย
ที่ต่างประเทศ
ผมนี่อิจฉาและอยากขับมาก
ขับในสนามพี่แบบโอ้โห
SV
ตอนนั้นนี่แบบ นี่เราฝันไปหรือเปล่า แล้วเครื่องแรงขึ้นไปอีก
ครับ
จากปกติมันเท่าไหร่ 700นะ
700 ใช่ครับ
ขยับขึ้นไปถึง750แรงม้า
ตัวท็อปเลย
โอ้โห
ครับ
ตอนนั้นขับในสนามนี่มันมากๆนะครับ ซึ่ง พวกสปอยเลอร์เนี่ยปรับได้นะแต่โอเคปรับต้องใช้มือปรับมีเขาปรับ
ครับ อ๋อ ไม่ได้เป็น Active Aero ใช่ไหมครั้บ
องศาได ยังไม่ได้เป็น active นะครับ
ครับ
ซึ่งรถรุ่นนี้ทำมาเพื่อ
คือ Limited Track Focus Lightweight
Lightweight
Lightweight ดิบที่สุดดิบที่สุดเลยครับ
แล้วก็เป็นช่วงแรกๆที่ Lamborghini ต้องการทำลายสถิติในสนามเนอร์เบิร์กริง
ครับอ่ะ
ที่ประเทศเยอรมนี
ครับ
หรือสนามที่ว่า Green Hell นะครับสนามที่ยากที่สุดในโลกก็ว่าได้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าคันไหนก็ตามอ่ะ ส่วนใหญ่ต้อง 7 นาทีขึ้นไป
ครับ
คือต่ำกว่า 7 นาทีนี่ยากมากๆ แต่ในที่สุดฮะ Lamborghini สามารถทำสำเร็จครับ
โอ้โห
กับเจ้า SV นี่เองเท่าไหร่ฮะ
แรก 6นาที59วินาที730 millisecond ถูกไหมครับใช่ไหมครับ
โอ้โห มัน
ครับ
เสี้ยวเหลือเกิน
6นาที59แล้วก็ 73โอ้โหแบบแต่ก็คือคันแรกเลยใช่ไหมครับป๋าตามที่ป๋าว่า
นะฮะ โอ้คันแรกเลยที่แบบ มันมากงั้นเดี๋ยวไปดูต่อเลยดีกว่าว่าเฮ้ยมันมีรุ่นอะไรอีกต่อไปนะ
ได้เลยครับป๋า ครับ
ถัดมาเป็นรุ่น LP 750-4 Super Veloce Roadster ในปี 2016 ถึง 2017 โดยจำนวนการผลิตเพียง 500 คันเท่านั้นครับ จากนั้นมีการปรับโฉมครั้งใหญ่นะครับเป็น LP 740-4S ในปี 2016 และ LP 740-4S Roadster ครับในปี 2017 ครับ ตามมาด้วย LP 770-4 SVJ ผลิตในปี 2018 ซึ่งจะผลิตในจำนวนจำกัดเพียง 900 คันเท่านั้น เทพที่สุดนะครับก็คือรุ่น
สดๆครับ Aventador SVJ ครับป๋า
เนี่ยเราดูวิดีโอไปด้วยนะครับตอนนั้นเราจำได้เลยว่าเราเจอครั้งแรก
ครับ ครับ ใช่ครับเพิ่งเจอช่วงนั้นเลย
ตอนที่ SVJ เปิดตัวในเมืองไทย
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนั้นสีเขียวแบบนี้เลย
เป๊ะเลย
โอ้โห
ครับ
ตื่นเต้นมากๆนะครับ
ครับ
พี่แบบติดใจมากๆ เพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่ Aventador รุ่นแรก
ครับ
มา SV มันเหมือนว่า มันยังได้อีกอ่ะ
ครับใช่ครับ
มันยังดีไซน์ได้อีกอ่ะ
จริงครับ
นี่เขาเนอร์เบิร์กริง lap record
โอ้โห
นี่ทำลายสถิตินะครับเนอร์เบิร์กริงไปแล้วนะครับ ด้วยเวลา
ครับ
6 นาที 44 แล้วก็จุด97 นะครับ
คือยิ่งเร็วยิ่งกว่า SV อีกใช่ไหมครับป่ะเร็วยิ่งกว่าอีก
เร็วยิ่งกว่า SV นะครับ
ครับ
แต่เนี่ยพี่ชอบการดีไซน์เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินขับไล่ไง
ครับ อืม
โอ้โห แบบคิดได้ยังไง
ใช่ครับ
เนี่ยด้านหน้าเห็นไหม
ครับครับ
เป็นเรียกนะ Air Intake ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เอามาเป็นด้านหน้าของรถครับ
ครับ
แล้วปีกด้านหลังด้วยดิ
ครับ
เอามาเป็นทรงที่ฝา ด้านท้ายรถ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านข้างของเครื่องบินฮะเอามาเป็นสเกิร์ตด้านข้างเฉยเลย
คือผมว่าเป็นอะไรที่ Amazing คือเขาเอาเครื่องบินมาเชื่อมโยงกับ
สุดยอดอ่ะ
Lamborghini ได้หมดทุกจุดเลย
ใช่ แบบโอ้โหสุดยอดจริง
ครับ
นะเครื่องบินรบเนี่ย ก็เลยก็ สมกันนะก็ความเร็วใช่ไหมตกลงมีกี่คันในเมืองไทยนะ
ครับ ครับ ในเมืองไทยใช่ไหมครับตอนปัจจุบันเอางี้ coupe ก่อน coupe เนี่ยมีเข้ามา5ละ ถ้า coupe เนี่ย 5 confirm 5คือมาอยู่ในไทยตอนนี้5แต่อาจจะมีอีก2อาจจะใช้คำนี้น่าจะมีเพิ่มอีก 2
5 คัน ใช่ น่าจะมีอีก 2และตามมาด้วย LP 770-4 SVJ Roadster ในปี 2019 ที่จะผลิตออกมาเพียง 800 คันเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษก็คือ SVJ 63 ทั้งแบบคูเป้และแบบ Roadster อีกอย่างละ 63 คันครับ Aventador จะมีรุ่นแบบเหมือนพิเศษ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เยอะแยะเลย
ครับ
นะครับนี่จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่ารุ่นนี้ครับ
ครับ
Miura Homage
เหมือนกับประมาณว่าระลึกถึง
ระลึกถึง Miura
ใช้โทนสีเดียวกันเป๊ะเลยโทนสีเดียวกันเป๊ะ
โทนสีเดียวกัน นะครับอันนี้ก็จะผลิตจำนวนจำกัดเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเพียง 50 คัน
50คันในโลก50คันในโลกใช่ครับ
50 คันเท่านั้นนะครับ
ผมเคยเอาตูดไปสัมผัสตอนอยู่อเมริการุ่นนี้เลยรุ่นนี้เลยครับตอนแรกผมว่าเฮ้ยรุ่นอะไรอะไรเงี้ยครับผม
เอาละ ตัวนี้เลยใช่ไหม แต่เขามีหลายสีนะ
limited มีหลายสีใช่ครับใช่ครับ
มีหลายสีครับรุ่นพิเศษรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่นของเฉินหลงจากเฉินหลงไหมแจ็คกี้ชาน
โอ้โหดาราดังระดับโลก
แจ็คกี้ชานนะครับในปี
ครับ
2014 ครับผลิตมาคันเดียวในโลกครับทำมาเพื่อประมูลการกุศลนะครับของเฉินหลงประมูลมาเท่าไหร่มั้ย
โอ้โห เท่าไหร่อะป่ะ
1.2 ล้านเหรียญ
โอ้โห เอาเวน1.2
นะครับ
ล้านเหรียญ
ฮะ
ปกติอเมริกาน่าจะประมาณถ้าตัว standard 300,000ได้โห 1.2 ล้านเลยเหรอครับ
ใช่
<laughs> โหดจริงครับโหด
อีกรุ่นหนึ่งครับน้องเพลง
ครับ
เป็นรุ่นรถนำเครื่องบินเนี่ย
โอ้โห
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ผมยังงงไงครับมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับเอา
มีด้วยเหรอ
Aventador ไปนำเครื่องบินเลยเหรอ ครับ
ก็คือเอา Aventador นะสีขาวนะ
ครับ ครับ
มาตกแต่งนะครับเป็นธงสลับธงหมากรุกสีแดง
อืม อืมครับ
นะครับเพื่อเห็นชัดๆนะครับใส่ไอ้หัวไอ้ที่เรียกนะไซเรนข้างบนหลังคานะครับแล้วบนฝากระโปรงฮะ
ครับ ครับ อ่าครับ ครับ
มีคำว่า follow me เพื่อจะให้คนนักบินจะได้เห็นว่าตามมานะ
<laughs> ตามเอา Aventador ไป
อะไรเงี้ยเขาทำมาเพื่อฉลองครบรอบ
ครับ
50 ปีของบริษัทครับตอนนั้นพี่ได้ไปร่วมงานนี้
ครับ
ไปลงที่สนามบินโบโลญญา
ครับ
นะครับเนี่ย airport โบโลญญาเนี่ย แล้วก็ได้เห็นรถคันนี้ในสนามบิ
คันนี้เป๊ะเลยอะครับ
นเลยนะครับ
โหสุดยอด
ก็คือเขาต้อนรับแขกจากทั่วโลกไง
ครับ ครับ
เขาก็เลยใช้ทำกิมมิคนี้ขึ้นมานะครับก็เลยเป็นที่มาของรถเนี่ย
อืม ครับ
เวอร์ชันนี้เวอร์ชันพิเศษเนี่ยไม่รู้ขายมานะ
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับหลังจากที่ดู Aventador รุ่นแบบ
ครับ
ธรรมดานะครับ
ครับ
มาดูรุ่นพิเศษกันบ้าง ขอเริ่มจาก Aventador J ครับถูกเปิดตัวที่งาน Geneva Motor Show ในปี 2012 ครับคันนี้ไม่มีหลังคาฮะเป็นแบบ Barchetta นั่นเองครับสำหรับตัวอักษร J ครับก็ย่อมาจาก Jota นะครับซึ่งก็ได้ reference มาจากรุ่น Miura Jota นะครับในปี 1970 ซึ่งผลิตออกมาเพียงคันเดียวเช่นเดียวกันครับ รถรุ่นนี้ถูกขายไปด้วยราคา 2,800,000 เหรียญสหรัฐครับ นะครับ
โห
รุ่นพิเศษมีอะไรบ้างฮะเพลง
จัดไปครับคันนี้คือรุ่นโปรดที่สุดของผมเลย Veneno
Veneno หรือในภาษาสเปน
ครับ
นะครับเขาเรียกว่า Veneno
อ๋อต้องออกเสียง
นะครับ
V นี่เป็นบอใบไม้เลยเป็นเสียง B เลยอ๋อ
เป็นบอใบไม้ นะครับแต่เราออก V แต่พอแล้ว
ครับครับ
นะครับ ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อของวัวกระทิง ที่ดังมากๆนะครับในปี
อืม ครับ
1914 นะครับที่สเปนนะ
ครับ ครับ
เพราะ Lamborghini นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชื่อวัวกระทิงใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็จะมาตั้งชื่อกันนะครับ
ครับ
รถรุ่นนี้เปิดตัวในปี 2013 ที่งาน Geneva Motor Show เป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลอง 50 ปีของบริษัทเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นะครับรถน้องเพลงชอบยังไงรถรุ่นนี้
โอ้ผมว่าดีไซน์คือมันล้ำมากเลยคือแบบ
มันล้ำไหม
มันเหมือนรถที่มาจากอวกาศเอางี้ดีกว่าคืออเวนเนี่ย อวกาศละอันนี้คืออีกขุมหนึ่งเลย
โอ้โห
ล้ำมาก
ไปอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
ครับ สุดยอดนะครับ
ซึ่งการดีไซน์เนี่ยถ้าในหลักการดีไซน์นะในหลักนะ
ครับครับ
พี่ว่ามัน over design
ป๋าว่า over design ใช่ไหม
มัน over
ครับ แล้วป๋าชอบไหมครับในความรู้สึกของป๋าเนี่ยป๋ารู้สึกว่าคันนี้เป็นรถที่
ใส่กันจนแบบ
ดีไซน์แล้วสวยอลังการไหมหรือป๋ารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีข้อบกพร่องอยู่อะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนว่ามันใส่เยอะมากๆมันใส่เยอะมากแต่เราชอบ
เยอะเกินไปอย่างเงี้ยนะครับครับ ครับ
เราก็ชอบเพราะพี่มีโอกาสได้เห็นตัวจริง
ครับ โอ้โห ผมนี่อิจฉาเลยครับป๋า
มันก็คือในงานครบรอบ
ครับ ครับ
50 ปีนี่แหละที่จัดที่บริษัทของ
ครับ
Lamborghini ที่อิตาลีเนี่ย
อ๋อครับ
ซึ่งเรางาน gala dinner ใหญ่มาก
ครับ
นะแล้วก็มีเหมือนเลนถนนเนี่ยอยู่ในฮอลล์ใหญ่นะ
ครับ ครับ
แต่ทำทาง เรียกอะไรนะไว้ให้รถขึ้นไปบนเวทีได้
ครับ
ยาวเลยใหญ่มาก
ครับ
เราก็อ๋อโอเคก็เปิดตัว Veneno Veneno ก็มาจริงๆเราก็โอ้โห
ครับ
ทั้งหมดเป็น gala dinner นะโต๊ะกลมใหญ่ๆเต็มหมด
อ่าฮะ ครับครับ
เราก็ไม่สนแล้วลุกขึ้นไปเลย
ไม่
รถมันวิ่งมาไง
คือไม่กินข้าวแล้ว
ไม่กินข้าวแล้ว
ไม่สนแล้ว Veneno มาต้องไป
ต้องไปสัมผัสไปถ่ายใกล้ๆไปโอ้โหแบบตื่นเต้นมากตอนนั้น
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับเรานึกว่าอ๋อนี่คือไฮไลท์แล้วล่ะ ผมหมดแล้วล่ะ
ครับ
ที่ไหนได้
มีอีกอะครับ
ยังมีอีกนะครับ
คืออะไรอะครับคือเหนือกว่า Veneno มันยังมีอีกเหรอครับ
ยังมีอีกนะตอนนั้นนี่คือการเปิดตัวครั้งแรกนะครับของ
ครับ ครับ อ่าฮะ
concept car
ครับ
ที่เรียกว่า Egoista
โอ้โห
โอ้โหบนจอนี่ฉายแบบใหญ่เลย
ครับ
เป็นวิดีโอ
ครับ
เป็นเครื่องบินรบฮะ
อือฮึ
ฉากเครื่องบินรบบินครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ cockpit ของเครื่องบินรบอ่ะ
ครับ
แยกตัวออกจากเครื่องบินรบ
ครับครับ
แล้วก็ลง ดิ่งลงมาที่พื้นดิน
ครับ ครับ
ในช็อตที่รถวิ่งอยู่มีรถวิ่งอยู่ข้างล่างที่ถนน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ไอตัว cockpit เนี่ยมาประกบครับ
ครับ ครับ
อย่างกันในหนังอะไรนะกันดั้มเลย
โอ้ ครับ ครับ
ประกบกับรถ
ครับ
กลายเป็น Egoista
โอ้โห
แล้ว เมื่อ วิดีโอจบรถจริงวิ่งออกมาจากข้างหลังครับ โอ้โห
สด
คือนี่ยิ่งกว่าข้าวเครื่องไปกินแล้วครับ
ๆครับ
วิ่งไปดูแบบบูมมารุมมาต้ม
เป็นผมผมก็วิ่งครับ
โอ้โห สุดยอดนะฮะนั่นคือประสบการณ์
ครับ
ครั้งนั้นนี่จำไม่ลืมนะครับ แล้วก็
ครับ
ไอ้ cockpit ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
ครับ
คนก็ต้องปีนออกมานะครับ จากรถนะครับ
อืม
แต่อันนั้นไม่เกี่ยวกับ
เห็นแล้ว
Aventador
ครับ
อันนั้นเป็นโครงสร้างของกายาโด
อืมครับ
ณ ตอนนั้นนะครับก็
นั่งได้คันนั่งได้คนเดียวอีก
นั่งในคนเดียวด้วย
<laughs> มัน
โคตรเท่
<laughs> เท่จริงๆครับ
<laughs> ตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์นะฮะที่ได้สัมผัสมานะตอนนั้นก็สนุกมากครับ
ครับ เห็นแล้วอิจฉาเลย
ราคาไม่เห็นราคา
ราคาคือตอนออกมาเนี่ย4 ล้าน US ดอลลาร์
4 ล้าน US ดอลลาร์
สุดๆ
โอ้โห
แพงสุดในโลกเลย
แพงสุดในตอนนั้นเลย
ตอนนั้นคือเป็น production เป็นรถใหม่เป็น production car ที่แพงที่สุดคือถามว่ามันคือรถที่แพงที่สุดในโลกไหมก็ไม่ใช่เพราะว่า 250 GTO มันแพงกว่าอยู่แล้วแต่นั่นคือ classic car
ฮะ อ่า ใช่ ฮะ
นั่นคือมันอยู่ในตลาดอีกตลาดหนึ่งแต่นี่คือตลาดรถใหม่แพงสุดในโลกทันที
ฮะ ครับ
Veneno ออกมาอึ้งเลยครับ
อ่า
ครับ
ซึ่งก็เป็นคนออกแบบคนเดียวกันก็คือคุณฟิลิปโป
ครับ
เปเรนีนะครับซึ่งพี่มีโอกาสได้คุยกับเขา
ครับ อืม
นะครับ ก็ไป ขอลายเซ็นอะไรชาวอิตาเลียนแท้ๆเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เครื่องยนต์เป็นไง
เครื่องยนต์ 6.5 ลิตร เครื่องจริงๆ เครื่อง Aventador V12 NA อยู่แล้ว
Aventador เลย
แล้วก็แต่แรงม้าสูงก็คือ 750 SV เลย
นะครับ ก็เท่ากับ SV
สเปคเดียว SV ว่างั้นประมาณนั้นครับครับ
เป็นเดียว SV นะครับ ซึ่งก็จะมีการขยาย Air Intake นะครับแล้วก็ Modify ท่อเสีย
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับ แต่ถ้าดูมุมด้านท้ายนะ
ครับ
สังเกตดูดีนะ มันจะเหมือนกับ Darth Vader
ครับ
Star Wars เลย
เหมือนเลยครับ
<laughs> มี
ครับ
เหมือนเลยถ้าดูด้านท้ายนะ
ครับ ครับ
จะเหมือน Star Wars เลยนะล้อหน้า 20 ครับล้อหลัง 21 นิ้ว
ครับ
เป็นลายแบบ turbine
ครับ
ใช่ไหม
ลายสวยมาก
สวยมากตอนนั้น
แล้วเป็นล้อคาร์บอนหมดเลย
ใช่
ล้อคาร์บอนเลย
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ล้อ turbine เนี่ย มันสามารถจะดึงลมเข้าไประบายความร้อนจานเบรกได้
ครับ สำหรับตัว coupe เนี่ยมีทั้งหมด Customer Car ก่อน 3 คัน
สามคันเท่านั้น
ครับ Factory Car อีก 2 อันนี้คือ coupe นะครับเฉพาะ coupe
Factory Car คูเป้
ครับซึ่ง 3 คันเนี่ยอเมริกาปาไป 2 ละ
อเมริกาซัดไปสอง
ครับอเมริกา 2 เนี่ยมี Lamborghini Long Island ต้องเล่าก่อนทำไมผมถึงอิจฉาป๋ามากเลย ผมบินไป 2 รอบ
บินไปเลย
บินเลยครับรอบแรกไปโอเครอบนั้นพอดีจะตั้งใจจะไปหาพี่เจไปรีวิว
อ่า อ่า
Huracan อยู่แล้วก็เลยแวะไปดูไม่เป็นไรก็ไปคุยกับทางโชว์รูมบอกเฮ้ยผม
อ่า
อยากเห็นคันจริง เพราะว่าเขาคุมอยู่ใต้ผ้าคลุม
คุมผ้า
แล้วเจ้าของคนนี้นะครับ มี 2 คันคือ
มี
coupe และ roadster น่าจะเป็นคนเดียวในโลกที่มีทั้ง coupe ทั้ง roadster
โอ้โห
แล้วประเด็นคือเขาบอกทางเซลล์บอกว่าถ้าคุณอยากเห็นคันจริง
อ่า
บินมาเดือน October ในปีนั้น ผมก็เฮ้ยเอาจริงผมบิน
อ๋อ อ่า
เลยผมบ้าขนาดนั้นผมอยากเห็นนะ
บ้าขนาดนั้น
ไม่เอาออกมาครับ
ไม่ออกมา
ผมเลยบอกป๋าว่าผมอิจฉาป๋าคือป๋านี่คือที่สุดแล้วว่าได้ไปเห็นคันจริงอ่ะ
อ่า ตับเลย
ป๋าได้สัมผัสแล้วอ่ะ
ลำลูกคำ
ผมเห็นภายใต้ผ้าคลุมคือต้องบอกว่า
นะ
Veneno นี่ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในรถแลมโบที่หายากที่สุดในโลกนะครับป๋า
โอ้แรจริงๆแรมากๆ
ซึ่งป๋าสัมผัสมาหมดแล้ว ก็อิจฉามากๆครับ แล้วก็มี Roadster อีกนะครับใช่ไหมครับ
มี Roadster กี่คัน9 คัน Roadster เยอะกว่า
9 คัน Roadster 9 คัน Roadster จะเยอะกว่ามากครับครับ ส่วนตัว
ก็
Customer Car เนี่ย3คันเนี่ยจะมีการ trim สีที่ต่างกันเลย
มีสีต่างกัน
ก็คือมันเอาตาม Italian flag ก็คือจะมีเขียวแดงขาว
อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ละคันเนี่ยต้องดูวิธีการดูว่าคันไหนเป็นคันไหนเนี่ยต้องดูลายที่
เขียวแดงขาว
trim เล็กๆเลยนะครับ
อ่า
มันจะเล็กมากแต่ต้องสังเกตตรงนั้นวิธีการดูครับก็มี2คันในอเมริกาและ1คันในฮ่องกง
อืม อ่า อ๋อ
ครับใช่ครับ
เอาฮ่องกงมีด้วยนะ
มีครับ
อ่า
ฮ่องกงซื้อต่อมาจากทาง Middle East สักประเทศผมจำไม่ได้ประเทศไหน
อ๋อ ไปต่อกันเลย
ไปต่อครับไปต่อ
ครับ ในปี 2016 ถึง 2017 ครับ
ครับ
รุ่นใหม่กำเนิดขึ้น
โอ้โห
นะครับเรียกว่า
Centenario
แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขียน Centenario
Centenario ใช่ครับแต่อ่าน Centenario
Centenario นะครับเป็นภาษาอิตาเลียน
ครับ อิตาเลียนใช่ครับ
นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เป็นไง
โอ้โหก็เทพมาก
hypercar เลยไหม
hyper ครับผมว่าได้พูดได้เลย
ในระดับเลยนะ
ครับเพราะว่าสเปคสูงมากสเปคสูงมากอยู่แล้ว
มีกี่คันฮะ
20 coupe 20 Roadster ครับ
อย่างละ 20 คันนะครับ
ครับอย่างละ 20 คันเลยครับ
ซึ่งแรงม้า
แรงม้า770
770 เท่า
SVJ
SVJ
SVJ เลยครับสเปคเดียวกันเลย
สเปคเดียวกันนะครับ
ครับครับ
ซึ่งที่มาของชื่อเป็นไง
คืออย่างนี้ครับ Centenario มันคือเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ
Centenario
อายุ 100 ปีของ
100ปี
Company's Founder ก็คือ Ferruccio
Ferruccio
Lamborghini
Lamborghini นะครับ
ใช่ไหมครับ คือหมายถึงว่าอายุเขาเนี่ยถ้าเขายังอยู่ เขาก็จะอายุครบ100 ปีพอดีแต่ท่านเสียไปแล้ว ท่านเสียไปแล้ว ก็เรียกได้ว่านี่ก็คือฉลองครบรอบอายุ100 ปีของ Company's Founder เลยครับครับ
น้อยมาก
มีน้อยมากๆครับป๋า
รวม2เนี่ยรุ่นก็40คันเอง
ครับใช่ครับ
นะครับ อ่ะต่อไปครับ
ครับ
จะเป็นรุ่น SC18
ครับ
อ่านว่าอะไรนะ
Alston
Alston นะครับ
ครับ Alston ครับ
รถคันนี้เป็นทำมาคันเดียว one off
หนึ่งเดียว one off เลย one off เลยครับป๋า
นะครับในปี 2018 ครับ
ครับครับ
รถคันนี้เป็นไงฮะทำมาเพื่อ Track Focus
Track Focus ใช่ครับ ดีไซน์ผม ผมว่าสวยมากเลยนะ
โคตรสวย
ไม่รู้ป๋าคิดยังไงบ้างป๋าว่า
ชอบมากเลย
ป๋าชอบกว่า Veneno ไหมครับอยากรู้ ในมุมมองดีไซเนอร์
ถ้าดีไซน์ ในนั่นอ่ะคือมันไม่ได้เยอะแบบ Veneno
อืมครับครับ
นะ Veneno ก็จะแบบทำให้มันใหญ่ทำ
ครับ
แต่เนี้ยกำลังดีกำลังดี
กำลังดีครับ
แล้วด้วยโทนสีนะครับเป็นเหมือนเทากับแตก
ครับ ใช่
เหมือน Sesto ไง
อ่าใช่ใช่ครับ
Sesto Elemento เนี่ย
ครับ
แบบแหมมันสวย
ครับ
นะครับชอบรุ่นนี้
เซสโตต้องบอกอย่างหนึ่งผมอิจฉาป๋าเอง ป๋าไม่ใช่แค่ไปสัมผัสป๋านั่งเลย
เข้าไปนั่งเลยไม่สน
คือผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย
ก็ในงานเดียวกันนี่แหละ
ป๋า ครับป๋าไปนั่งเลย
งานครบรอบ50 ปีที่บริษัท
ครับ ครับ ครับ
มันมีเซสโตจอดอยู่เฮ้ย
โอ้โห
พุ่งเข้าไปเลย
เห็นแล้วอิจฉาเลย
ไม่สนใจนะครับมีจอดอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ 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 สุดยอดครับ
ต่อไปครับเป็นรุ่นอะไรครับ
ในปี 2019 ใช่ไหมครับป๋า
ปี 2019 ครับ
ครับครับ
รุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรนะ
เซียน
Sian
ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้
Sian FKP 37 โอ้โหทำไมต้องเป็นโค้ดเคิร์ดอะไรมันยุ่งยากเนี่ย
ครับป๋า โคตรเยอะจริงๆครับ
นะรถรุ่นนี้เป็นไฮบริด
ไฮบริดเลย
รุ่นแรกเลยมั้งของ
ใช่ครับรุ่นแรกของ Lamborghini ใช่ครับเป็นรุ่นแรกของ Lamborghini เลยที่ปกติ Lambo นี่จะเป็น NA เพิ่งมามีเทอร์โบก็ตอน Urus ใช่ไหมครับแต่มานี่ไฮบริดเลยแหวกแนวเลยครับไฮบริดเฉยเลย
ไฮบริดเฉยเลยนะครับแต่ก็ยัง based on Aventador อยู่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะ มันย่อมาจากอะไร FKP 37 เนี่ย
ครับ
มันย่อมาจากอะไร
ย่อมาจาก CEO ของบริษัท Volkswagen Group เลยคือใหญ่ที่สุดเลยชื่อเฟอร์ดินานด์
ครับ
เพียช
เฟอร์ดินานด์
ครับ
Piëch นะครับ
ครับ
แล้ว37ล่ะ
ก็คือท่านเกิดในปี 1937
1937 นั่นเองนะครับ
ครับก็เป็นปีที่เกิดเลยครับ
รถรุ่นนี้ก็เป็นไฮบริด
ครับ
มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย
มีมอเตอร์ไฟฟ้าใช่ครับ
34 แรงม้านั่นเอง
ครับ
แต่ก็เน้นที่ดีไซน์มากกว่า
ใช่ครับ
นะดีไซน์ก็สวยนะ
ผมว่าสวยเลยอะล้ำเลยอะครับครับ
สวยเลยนะครับ มันก็จะมีภาษาการออกแบบใหม่
ครับ
ของ Lamborghini นะครับเช่นตัว
ครับ
Y
ครับ
ที่ไฟหน้า
อ่าครับ
ที่มุมของรถด้านหน้า
อ๋อครับ
นะครับแต่ด้านหลัง
ครับ
อันนี้อาจจะคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้นะครับเป็นไฟหลังนะ
อ่าใช่ครับ
ที่เอ้ยไม่ใช่เป็นไฟหลังแบบตัว Y ละ
อ่า
เป็นไฟหลังแบบ หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมครับ
เรียงกัน
ครับ
6ดวง
ครับ
นะครับซึ่งดูแล้วยังงงๆอยู่
ครับ
นะฮะอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ
ครับ
ถัดมาฮะเป็นรุ่น
โอ้โห
ล่าสุดเลย
อันนี้คือเห็นแล้วขนลุก
ขนลุกเลย
พูดอย่างนี้เลยดีกว่าครับ
นะครับ เป็น Track Focus อีกแล้ว
ครับ
นะครับเรียกว่า Essenza SC V12
ครับ
โอ้โห สวยอีกแล้ว
สุดยอด
โคตรโหดอ่ะ
โหดมาก
นะรุ่นนี้โหดมากนะครับเป็นรุ่นอะไรฮะ
ครับ ครับ อันนี้คือเป็นต้องพูดว่าเป็น track car
Track day เลย Track day เท่านั้น
track day เท่านั้น ขับบนถนนไม่ได้เลย
ไม่ได้
เปรียบเทียบก็น่าจะเหมือนกับพวก Ferrari โปรแกรมพวก FXX พวกแนวนั้นนะครับ
FXX
XX โปรแกรมก็ XK อะไรพวกเนี้ยคือเจ้าของไม่สามารถเก็บที่บ้านได้
อ๋อ
ต้อง
เสียตังค์เอากลับบ้านไม่ได้นะ
เสียตังค์ เอากลับบ้านไม่ได้อีก
<laughs> ต้องฝากไว้
ฝากเขาไว้อีก
ที่บริษัทนะครับแต่เขาจะมีแอปให้
ครับใช่ครับ ครับ มีแอปไปด้วย
คุณซื้อได้นะ
ครับ ครับ
เอาแอปไป
ครับ
นะครับคุณสามารถดูรถคุณเนี่ยได้ตลอดเวลา
ครับ โอ้โหคือ
<laughs> ว่าอยู่ที่ไหนในโลก
อันเนี้ยก็ฟินนะครับอย่างน้อยยังดีที่เราได้เห็นว่ารถเราอยู่ตรงไหน
ได้เห็น
ครับ
เอาละครับก็รถปัจจุบันของ Aventador
ครับ
โอ้โหเราดูมาหมดแล้ว
ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับ
ลองดูในอดีตก่อนดีกว่า
ได้เลยครับป่ะ
ว่าจาก Miura ปี 66 เปิดตัว
ครับ ครับ
สิ้นสุดปี 73 ใช้เวลา
ครับ
7 ปี
7 ปี
Countach
ครับ
ใช้เวลา 16 ปี
โอ้โห Countach นี่นานมากเลย
รุ่นนานมากดึงเชงยาวมากเลย
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็มา Diablo
ครับ
11 ปี
โอเคนี่สั้นลงมาละ
นะครับ แล้วก็ Murcielago
ครับ
9 ปี
9 ปี
เพราะฉะนั้นดูแล้วมันน่าจะมาสัก10ปีเปลี่ยน
ประมาณ 10ได้ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหม อันนี้มันนานไปอ่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ Aventador จะครบ10 ปีในปีหน้าครับ
ครับ โอ้
2021
ครับ
เพราะนั้นควรจะมีนะรุ่นใหม่ถูกป่ะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันผมก็ตื่นเต้นผมอยากเห็นตัวที่มาแทน Aventador มากๆเลยว่า V12 ของ
ใช่
Lambo จะเป็นหน้าตาอย่างไง
ในปี 2017
Terzo Millennio ครับ
ร่วมกับ
นี่เลยมหาลัย
ทาง Lamborghini
ผมพูดอย่างนี้มหาลัยในฝันผม
ในฝันเลยนะ
แต่สมัครไปไม่เคยติดเลย
ไม่เคยติดนะ
ไม่เคยติดเลยครับ MIT ครับ
อันดับต้นๆของโลกเลย
ใช่ครับครับ
ด้านเทคโนโลยีด้านอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับ
ทาง Lamborghini ก็ไป collab
ครับ
ให้นักศึกษามาช่วยสร้างรถ
ครับ ครับ
Lamborghini รุ่นนี้ขึ้นมา Terzo แปลว่าอะไร
ครับ 3ครับครับ
3 Millennio
ก็คือพัน
พัน
ก็คือพูดง่ายๆคือแปลเนี่ยประมาณเหมือนเป็นรถแห่งสหัสวรรษที่
สาม
3,000 ใช่ไหมครับก็คือ
ยุคนี้ 2,000
ยุค 2,000 อันนี้คือยุค 2,000 ใช่เราอยู่ในยุค 2,000 ก็คือต้องยุค 3,000 นะพูดอย่างนี้ดีกว่ายุค 3,000
3,000 จินตนาการล่วงหน้าไป
คือจินตนาการในอนาคตไปเลย
ในอนาคตนะครับซึ่งรถรุ่นนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าใช้
ครับ
High Capacitor
ใช่ครับปกติเนี่ยรถถ้าไฟฟ้าเนี่ยใช้ แบตเตอรี่ อันนี้ supercapacitor เลยซึ่ง supercapacitor เนี่ยจะสามารถที่จะเก็บพลังงานได้เร็วขึ้นไปอีกเร็วขึ้นแล้วปลดปล่อยพลังงาน
อ๋อ ฮะ
ได้เร็วขึ้นปล่อยประจุได้เร็วขึ้นไปอีกคือแบตเตอรี่ ยังเร็วไม่เท่า supercapacitor คืออีกระดับหนึ่งเลย
อ๋อ อีกระดับเลย
ใช่ครับ
ในอนาคตมี
อันนี้ใช่ครับ
นะครับแล้วรถรุ่นนี้สามารถ ขับได้ด้วยตัวเองแล้วเพราะในปียุค
ครับ
3000 นี่คงไม่ต้องขับรถแล้ว
อ่า ใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนขับได้ด้วยตัวเองอัตโนมัติ
ครับ autonomous เลยใช่ครับ
ง่ายๆ เรานั่งเฉยๆใน track ได้
autonomous ใน track ได้ แล้วมีการสอนคนขับด้วยว่าต้องขับยังไงอะไรเงี้ยมีขนาดนั้นเลยนะครับ
อ่า อ๋อ
ครับ
แล้วก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
นะครับนักเล่นเกมนี่คงเห็นกันแล้วล่ะ
ครับ ครับ
นะครับก็คือเกม Forza กับ
ครับ
เกม Gran Turismo นั่นเองนะครับก็จริงๆอ่ะมันก็ดูเส้นสายจากรุ่นที่กล่าวมาแล้วอ่ะ
ครับ ใช่
มันก็จะหน้าประมาณนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อีกไม่นานนั่นแหละไม่ปีหน้าก็อีกปีนึงอ่ะ
ครับ ครับ
ได้เห็นแน่ๆ Aventador รุ่นใหม่
ลุ้นเลยครับ ใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยว่าอยากจะถามบ่าเพิ่มรู้สึกมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
ครับ
ก็คือการ healing
ครับ
ตัวเองได้
โอ้โห รถฮิลตัวเองได้
เกิดไปเฉียวอะไรเงี้ย
ฮิลตัวเองได้คือรักษาตัวเองอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าซ่อมแซมตัวเอง
รักษาตัวเองได้ ซ่อมแซมตัวเองได้
ใช่ไหมครับ ครับ
นี่คือยุคอนาคตและล่าสุดเมื่อปลายปี
ครับ
2019 ครับ ทาง Lamborghini ได้ออกรุ่น Lambo V12 Vision Gran Turismo รถยนต์ต้นแบบเสมือนจริงครับสำหรับเกม GT Sport ครับ รถรุ่นนี้ถูกออกแบบโดยทีมออกแบบของ Lamborghini เองครับ ซึ่งรูปทรงเส้นสายนะครับดูล้ำยุคหลุดออกนอกกรอบ เหมือนหลุดออกมาจากโลกอนาคตเลยนะครับ รถคันนี้เปรียบเสมือนรถแข่งที่มีที่นั่งอยู่ตรงกลาง สามารถนั่งได้คนเดียวครับ ซึ่งจะต้องเข้าออกทางด้านหน้าครับสองล้อหน้ามีลักษณะแยกออกจากตัวถังหลักครับพวงมาลัยสุดเท่นะครับ เป็นการตัดด้านบนออกฮะ ข้อมูลแสดงผลยิงภาพจำลองขึ้นกระจกบานหน้าเลยครับสำหรับขุมพลังของรถรุ่นนี้ครับ เป็นแบบเดียวกับ Lamborghini Sian ครับ เครื่องเบนซิน V12 819 แรงม้าครับ นับเป็นรถ Lamborghini อีกรุ่นครับที่ถูกออกแบบได้อย่างน่าสนใจจริงๆครับ ก็วันนี้ก็เรียบร้อย
ครับผม
ครบถ้วน
ครับ
อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับของ Aventador
ครับ ครับอ่ะ
เราจะได้พบกันแน่ๆนะครับในเร็วๆนี้
ครับผม
แต่วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับน้องเพลงแห่ง PBSupercar นะครับแล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Luxman Thailand และ PBSupercar ด้วยนะครับ
ครับผม
แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ